ทำไมเธอเห็นแก่ตัวจังเลยอ่ะ เธอไม่เคยฟังเราเลย เคยรู้สึกแบบนี้กับคนตรงหน้าอยู่บ้างไหมคะคำว่าเห็นแก่ตัวสำหรับเรา เรารู้สึกว่ามันเป็นแค่คำจำกัดความหรือคำนิยามอะค่ะ จริงๆแล้วอะมันคือเรารักตัวเองไม่มากพอค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มรักตัวเองยังไง เราไม่รู้ว่าเราจะปกป้องดูแลตัวเองยังไง และพื้นฐานหลักๆที่สำคัญเลยค่ะ คือเรารู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยค่ะ พอเรารู้สึกแบบนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนลองหยุดแล้วไม่ผลักไสความรู้สึก ลองอยู่กับความรู้สึกนั้นดูค่ะ เพราะบางทีคำว่าเห็นแก่ตัวคำว่าไม่เข้าใจอะค่ะ มันอาจจะเกิดจากเราต้องการที่จะให้คนตรงหน้าค่ะ เห็นความสำคัญของเรา หรือเราต้องการที่จะให้เขาอะค่ะ เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น แต่เราก็สื่อสารไม่เป็นเหมือนกันค่ะ มันเลยทำให้เกิดความไม่เข้าใจหรือความขัดแย้งกันเกิดขึ้น ถ้าใครยังรู้สึกว่าอึดอัด ไม่มั่นใจ ไม่มั่นคง ไม่ปลอดภัย ลองใช้คำถามง่ายๆนี้กับตัวเองดูก็ได้ค่ะ ว่ามันคือความเชื่อหรือมันคือความจริง มีความสุขกับปัจจุบันขณะ EnjoyMoment ไปด้วยกันนะคะ